วันนี้ไปหาปลามาค่ะ ได้อันนี้งมได้ช่อนในน้ำนะคะ นะคะ แล้วก็ไปงม ปลาบวกเล็กมาค่ะ โอ้ย โอ้ยไม่อยากเข้าถังนะคะ โอ้ย ไปไหนหมดละ ไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่นะคะได้ปลาสลิดค่ะ นะคะ ได้ปลาสลิด มีแต่ปลาสลิดนะคะ ในฉันจะทำปลาร้านะคะวันนี้ไม่ได้ขาย เมื่อวานขายได้สองร้อยห้าสิบนะคะแปดสิบแปดสิบกว่าตัวนะคะ ขายเฉพาะปลาสลิดเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้จะทำปลาร้านะคะจะทำปลาร้าปลาสลิด โอ้ย เนี่ยค่ะว่าจะหมักทำปลาร้าปลาสลิดนะคะ โอ้ย ไปหาปลามา โอ้ย ปลาช่อนอันนั้นก็งมบวกเล็กแต่สักพักหนึ่งไปงมหอยนะคะ ไปงมหอยแล้วก็ได้คำได้ปลาช่อนเข้ารูนะคะ เนี่ยค่ะเป็นปลาสลิดนะคะ เป็นปลาสลิดเป็นปลาช่อนนะคะแล้วก็เป็นพวกปลากระดี่นะคะเนี่ยนะคะเป็นพวกปลากระดี่ เดี๋ยวปลากระดี่ปลาหมอนะคะ อันนี้ปลาหมอนะคะเดี๋ยวจะทำปลาร้านะคะ วันนี้ได้หอยขมแค่นี้นะคะ โอ้ยกล้องโดนน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะกล้องโดนน้ำ อันนี้ได้ได้หอยขม มาแค่นี้นะคะไว้อ่อม อันนี้ได้หอยเชอรี่นะคะลูกใหญ่นะคะ ได้ประมาณหม้อหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ประมาณสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้วนะคะลูกใหญ่อยู่นะคะ ลูกใหญ่เปลือกแดงสวยนะคะ เปลือกแดง นะคะ ได้หอยหม้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำปลาร้านะคะ อันนี้ก็ไซส์ ปลาสลิดทำปลาร้านะคะ ก็ประมาณสามนิ้วนะคะ สองนิ้วสามนิ้วนะคะ วาย มันดิ้นนะคะเมื่อวานได้ตัวใหญ่นะคะสี่นิ้วก็มีนะคะพอดีเจ๊ซ้อ เอ่อเขาใจดีนะคะขับรถผ่านมา ได้เห็นเป็นถังสีวันนี้จะทำปลาร้ารวมนะคะก็มีพวกปลาช่อนด้วยนะคะ ปลาช่อนมีไซส์นี้ แล้วก็ ไซส์นี้นะคะ ก็เลยจะทำปลาร้ารวมไปเลยรวมกับพวกปลาเล็กพวกนี้นะคะ ก็คงจะได้เอ่อได้โถใหญ่ๆหน่อยนะคะ นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ สวยนะคะ ก็โอเคค่ะแพนดี้ก็เหนื่อยนะคะ โบก็รอกลับบ้านนะคะ อยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว นะคะ ได้ผักได้บวบมาเหมือนกันนะคะได้ฟักทอง ได้บวบ ได้บวบได้ฟักทองมาค่ะ โอ้ยเหนื่อย